พอครับพูดถึงสถานการณ์ใน น้ำในขณะนี้ของเขื่อนแม่กวงแล้วพูดถึงว่า หน้าฝนแต่ว่ายังฝนยังตกไม่เต็มที่แล้วก็ปริมาณน้ำตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ปริมาณน้ำของเขื่อนแม่กวงวันนี้นะครับอยู่ที่ 63 ล้าน คิดเป็น 23% ของความจุนะครับ ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่เราได้คาดการณ์และก็วางแผนเอาไว้ เนื่องจากในฤดูแล้งที่ผ่านมาเนี่ย น้ำของเขื่อนแม่กวงเนี่ยเราจะมีการเก็บไว้เพื่อตกกล้านาปีสำหรับปีนี้ จะเห็นว่าปีนี้เนี่ยน้ำของเขื่อนแม่กวงเนี่ยจะมากกว่าของเขื่อนแม่งัด นะครับ เนื่องจากสาเหตุก็คือในฤดูแล้งที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการบริหารจัดการน้ำโดยประหยัดน้ำแล้วก็ส่งให้เฉพาะเท่าที่จำเป็น นะครับ ในฤดูฝนที่จะถึงนี้เนี่ยเนื่องจากระยะเวลาของการที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าฝนจะทิ้งช่วงในช่วงระหว่างปลายเดือนมิถุนาถึงรอยต่อต้นเดือนกรกฎาคมทำให้การวางแผนจัดสรรน้ำในรอบนี้ก็จะเป็นไป ในการเพาะปลูกเริ่มดำเนินการเพาะปลูกเนี่ยประมาณวันที่ 15 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ให้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วก็ฝนตกเป็นปกติก่อน เราวิธีการบริหารก็คือเราจะเน้นให้ใช้น้ำฝนเป็นหลัก แล้วก็ให้น้ำชลประทานเนี่ยเป็นน้ำเสริมเท่านั้นเอง เพื่อที่จะสร้างเสถียรภาพทางน้ำในการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูต่อไปนะครับ
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกไหมครับที่ว่าน้ำ แม่กวงมากกว่าแม่งัดนะครับ
ก็มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ แล้วแต่เรื่องของการบริหารจัดการว่าเราจะบริหารจัดการยังไงนะครับ อย่างแม่งัดนี่ก็มีวัตถุประสงค์ในการใช้หลายๆประเภทด้วยกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้องดูแลเรื่อง น้ำกินน้ำใช้น้ำเพื่อการประปา นะครับ ตั้งแต่อำเภอแม่แตงมาจนไปถึงอำเภอจอมทอง มันทำให้การบริหารจัดการของเขื่อนแม่งัดเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วก็ใช้เยอะมากกว่าปกตินะครับ ก็ทำให้ปีนี้เนี่ยน้ำของเขื่อนแม่งัดเนี่ยต่ำกว่าเขื่อนแม่กวง แต่ทั้งนี้เนี่ยของเขื่อนแม่งัดเองก็ยังมีประโยชน์ ก็คือเขาก็ยังอยู่ในแผนที่เขาคาดการณ์เอาไว้สำหรับฤดูฝนที่จะถึงนี้นะครับ